ตลาดบ้านแหลมเตรียมจัดงาน ชุมชนวัฒนธรรมสองแผ่นดิน หลังการจัดงานช็อปชิมชิลได้รับการตอบรับดีมาก ทั้งจากพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวทั้งจากไทย และกัมพูชาที่เดินทางมาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อของนั่งทานอาหารเครื่องดื่มแน่นทุกคืน โดยดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชรนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทย กัมพูชาจันทบุรีกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดงานประเพณีการจัดงานชุมชน งานวัฒนธรรม ชายแดน ที่ได้จัดติดต่อกันมา ซึ่งเมื่อก่อนทางตลาดจัดงานถนนคนเดินสามแผ่นดิน โดยได้รับงบประมาณมาจากพาณิชย์มาจากกระทรวงมหาดไทย จัดมา 9 ปีช่วงเกิดโควิดก็ไม่ได้จัดพอหลังช่วงโควิดทางตลาดก็จัดงานประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวกับในชุมชนใน1ปีให้มาพบกันมาค้าขาย ซึ่งก็มีทั้งชาวกัมพูชาและชาวไทยเข้ามาค้าขายเศรษฐกิจเกิดกับชุมชน ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่ได้คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในด้านเศรษฐกิจ
คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เป็นงานประเพณีนะครับ เป็นงานประเพณีเป็นงานวัฒนธรรมชุมชน แล้วก็เป็นงานวัฒนธรรมชายแดนที่เราได้จัดติดต่อกันมา คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจัดถนนคนเดินคนสามแผ่นดิน ได้รับงบประมาณจากของพาณิชย์ของจังหวัดเนี่ยจัดมา 9 ปี พอหลังจากนั้นเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเราก็ไม่ได้จัด แล้วพอหลังโควิดมาเนี่ยเราก็จัดเป็นงานเหมือนประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องของในชุมชน เพื่อ1ปีเนี่ยให้เขาได้มาพบปะได้มาค้าขาย แล้วก็มีคนกัมพูชาคนไทยเนี่ยมาทานอาหารนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเศรษฐกิจมันเกิดกับชุมชน คือปีหน้าเนี่ยเรามองว่าเราจะจัดงานเหมือนกับวัฒนธรรมสองแผ่นดิน คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราจัดงานถนนคนเดินคนสามแผ่นดินเนี่ยมีไทยกัมพูชาเวียดนามนะครับที่ 9 ปีที่ผ่านมา แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราอาจจะจัดงานวัฒนธรรมคนสองแผ่นดินเอาไทยกับกัมพูชา ซึ่งเป็นเขาเรียกชุมชนเข้มแข็งระหว่างประเทศนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกให้ทราบก่อนนะครับการสัญจรคนมาเยอะเป็นเรื่องปกติรถอาจจะติดบ้าง ไม่สะดวกบ้าง แต่ว่าทุกอย่างมันก็ลื่นไหลไปตามระบบนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจก็ต้องบอกกล่าวให้ทราบสักนิดนึงนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะคนนอกๆนะครับ แต่คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้กันหมดว่า1ปีเนี่ยต้องมาเที่ยวงานแบบนี้ครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีอาหารหลากหลายมีอะไรหลากหลาย แต่ปีหน้าเนี่ยเราว่าจะจัดงานเขาเรียก ชุมชน วัฒนธรรมสองแผ่นดิน เกี่ยวกับเรื่องของไทยกัมพูชา เพราะเราทำชุมชนเข้มแข็งระหว่างประเทศไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีแล้วมันไประดับประเทศไปแล้วนะ
ปีนี้ดีมากเลยครับผม ดีแล้วจัดรูปแบบงานสวยท่านจัดรูปแบบงานดีมากๆเลยครับ ปีนี้สวยไฟเฟยเราอลังการ มองแล้วน่าเข้าน่าชมประเทศเพื่อนบ้านก็มาเยอะครับหลั่งไหลกันเข้ามาครับยอดขายทะลุเป้าเลยครับทะลุเลยครับปีนี้ทะลุจริงๆทะลุจริงครับ
ดีค่ะ มีลูกค้ามาซื้อหลากหลายดี มาทั้งฝั่งโน้นแล้วเขาก็ไปบอกเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย มาซื้อหลายวันติดแล้วค่ะ ปกติวิ่งงานในเมืองค่ะ แล้วก็ออกเซ็นทรัลจันทบุรี ปีแรกค่ะ ปีแรกเพื่อนชวนมาแล้วทีนี้ก็เลยลองมาเปิดตลาดดู ลองมาหาลูกค้าใหม่ๆดู ผลตอบรับดีค่ะ วันแรกก็เตรียมของมา 2 วัน เพราะว่าจะไม่ต้องไปกลับก็หมดตั้งแต่วันแรก 2 วันก็เลยก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวไปกลับไปซื้อของใหม่มา